การพูดถึงการ unlock ระบบจิต หรือ เข้าสู่ความคิดใหม่ มันเป็นการ unlock ระบบความคิดเก่าให้มันสลายไป หรือ สลายพฤติกรรมที่เรา คุ้นเคย และติดกับอยู่กับความล้มเหลวหรือความรู้สึกที่ทำให้เราไม่มี ความสุข วันนี้เราพูดถึงการ unlock จิตใต้สำนึกกันแบบตรงไปตรงมา เป็นความรู้สึก ที่แก้ที่ตัวเรา เปลี่ยนที่หัวใจของเราเปลี่ยนที่ความสำนึกรู้ของเรา และเปลี่ยนที่ความเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้องของเรา เราจะ unlock ตัวเราเองไม่ได้หรือปลดล็อกตัวเองไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้ว่าเราติดกับอยู่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราติดอะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลัง ตกอยู่ภายใต้ สถานการณ์ ของการเป็นกับดักติดกับดักหรือเหยื่อ ถ้าเรายังเข้าใจชีวิตว่าเรา ยังไปได้การปลดล็อกก็จะไม่เกิดขึ้นแต่เราจะต้องรู้ว่า อะไรเกิดขึ้นกับเรา การปลดล็อกถึงจะเกิดขึ้นจริงๆวันนี้กระบวนการ ของการให้อะไรกับชีวิต สำคัญมาก ส่วนเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา ในเวลานี้ ในวินาทีนี้ไม่สำคัญอีกแล้ว ที่บอกว่ามันไม่สำคัญอีกแล้วก็หมายความว่าวันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานั้น หรือการเกิดวิกฤตของโลกด้วยการแพร่ระบาดไวรัส ของไวรัสนั้นมันกลายเป็นอดีตมันกลายเป็นปัจจุบันมันกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และสิ่งที่เราต้องยอมรับกันอย่าง อย่างแท้จริงก็คือ ไม่มีวันที่เราจะกลับไปหวนคืนเหมือน เมื่อหกเดือนก่อนหรือเมื่อปีที่แล้วแล้ว ชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้ว ปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์หรือการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เราถือว่าเป็นความเคยชินหรือเป็นวิถีชีวิตใหม่ ที่เราเรียกว่า new normal เรียกว่า social distancing หรือเรียกว่าการใช้ mask ปิดจมูกหรือการใช้ face shield เพื่อรักษาระยะห่างของความสัมพันธ์ของมนุษย์หรือของ สังคม อะไรก็แล้วแต่จนถึง New Order World การจัดระเบียบใหม่ของโลก ซึ่งมันรวมหมดเลยตั้งแต่ เรื่องที่เล็กที่สุด เรื่องที่แทบจะไม่มีผลกับเราจนถึงเรื่องทั้งหมดที่มีผลกับเราทั้งโลก ตั้งแต่การปิดเปิด สำนักงานบริษัทตั้งแต่คนส่วนหนึ่งย้ายมาทำงานที่บ้านที่เกิด Home อะไร work for home หรือตั้งแต่ การ กลับมาใช้ชีวิต ที่เราจะต้อง ออกแบบ layout ใหม่ให้กับชีวิตดีไซน์ตัวเองใหม่ ทั้งหมดเนี่ย คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของมนุษยชาติจริงๆถ้าเราไม่ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในที่สุดโลกก็จะเปลี่ยนแปลงเราแล้วเราก็จะ เราจะเข้าสู่ กระบวนการที่เราไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ ดังนั้นการจูนจิตหรือการโค้ช จึงเป็นปฏิบัติการ ของการตั้งรหัสรับชีวิตที่ผมเรียกว่าการ mindset ชีวิตใหม่ เรียกว่าการ unlock ชีวิตคือปลดล็อกทั้งหมดเลย สิ่งไหนที่มันติดอยู่ที่มัน มันทำให้เรา เสียเวลา มันทำให้เราเดินย่ำไปย่ำมากับความผิดพลาดกับความรู้สึกไม่โอเคกับความล้มเหลวกับชีวิตที่มันเว่นเวอร์ หรือชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราติดกับดัก ติดพันธนาการ จนทำให้เราจนแล้วจนรอดก็ไม่ได้เริ่มต้น ที่จะทำอะไรสักครั้งสักที วันนี้เป็นวันเริ่มต้น เป็นวันสำคัญเป็นวันดีที่สุดของชีวิตของเรา และเป็นช่วงเวลา ที่เราต้องถามหัวใจของเราที่เราต้องบอกกับตัวเองที่เราต้องจูนที่เราก็ต้องเชื่อมที่เราก็ต้องสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเรา ผมบอกแล้วไงว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มนุษย์ทุกคน ที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้รวมทั้งคุณและผมพวกเราทุกคน ไม่มีสิทธิ์ ที่จะโอดครวญหรือพร่ำเพ้อ แต่มีสิทธิ์ที่จะทำมัน ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุง เสริมสร้างสิ่งดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกกับชีวิตของเราแม้เราในขณะนี้หลายคนอาจจะต้องเจอกับ ภาวะวิกฤต ทางเศรษฐกิจ บางคนต้องเริ่มต้นใหม่ หลายคนต้องตั้งหลักกับชีวิตในแบบที่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดกับตัวเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนคนส่วนใหญ่ กำลังปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงมีแต่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้กฎและเข้าใจความลับของจักรวาลซึ่งพวกเราคือคนที่โชคดี ซึ่งพวกเราทุกคนคือผู้ที่โชคดีที่สุดในขณะนี้ ที่เรารู้ว่าเราโชคดี โชคดีเพราะเรา เข้าใจและตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าความจริงโชคดีที่เราไม่เป็นเหยื่อและเพลี่ยงพล้ำต่อสถานการณ์โชคดีที่เมื่อเรา รู้แล้วว่าสถานการณ์มันกำลังพลิกผันแปรเปลี่ยนเรากำลังปรับเปลี่ยนตัวเราเองกำลัง layout ตัวเองใหม่กำลังดีไซน์ออกแบบชีวิต ของเราอีกครั้งหนึ่งให้สอดคล้องกับสถานการณ์กับ New Normal กับโลกที่มันเปลี่ยนไปกับมนุษยชาติที่ต้องปรับตัวเข้าสู่ มิติใหม่ที่หลากหลายเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่มีคุณค่าที่เป็น New Normal ไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจ ที่เกิดขึ้นนี้ จะดำรงอยู่นานแค่ไหนหรือมันจะมีการสิ้นสุดลงของการแพร่ระบาดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ เมื่อใดก็ตามแต่วันนี้ความหวังที่ปลายอุโมงค์แสงสว่างที่มันกำลังพวยพุ่งขึ้นมา ก็พอจะยืนยันได้ว่า เราอาจจะผ่านสงครามโลกครั้งที่สามที่เป็นสงครามไวรัส ได้ อย่าง อย่างรวดเร็ว เท่าที่ มนุษย์จะทำได้ที่ผมต้องใช้คำพูดนี้ก็เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดังใจเรามันอาจจะไม่เป็นวันพรุ่งนี้เดือนหน้าอีกสี่เดือนก่อนอีกสี่เดือนต่อไป แต่มันอาจจะหมายถึงใช้เวลาอีกระยะหนึ่งซึ่งมันจะพอดีกับวัคซีนกับการค้นพบ ที่มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ที่อังกฤษที่อเมริกาที่จีนหรือที่รัสเซีย ไวรัสที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่กำลังทดลองการใช้ไวรัส ใน ในสิ่งมีชีวิต และเรากำลังข้ามพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมกัน ดังนั้นกระบวนการของการปลดล็อกอันล็อกชีวิตจึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้ตั้งแต่ขณะจิตนี้ตั้งแต่การตัดสินใจในครั้งนี้ในวินาทีนี้ซึ่งเป็นที่มาของคอร์สพิเศษ ที่เรียกว่า Unlock สามหกห้า ที่จะเริ่มถ่ายทอดสัญญาณ เพื่อจูนกับพวกเราตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป มีรอบพรีวิวมีรอบอัน อันอะไร Extra Chim นะ วี ไอ พี ซึ่งพวกเราสามารถติดต่อเข้ามาเพื่อเข้าสู่กลุ่มพิเศษ วี ไอ พี ที่เรียกว่า Extra Chim ได้เราสามารถเรียนรู้พร้อมกับผมได้นะครับ และที่สำคัญที่สุด ถามหัวใจตัวเองอะว่า วันนี้เราพร้อมไหม ที่จะ เผชิญกับสถานการณ์ ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นทุก ทุกทุกก้าวเดิน พร้อมหรือยังที่จะ ข้ามเกลียวกับประสบการณ์ชีวิต ที่มันกำลังโชติช่วงอยู่ในชีวิตของเรา เราพร้อมหรือยังที่จะ เป็นประกายของความรู้สึกที่เหนือกว่า ของจิตใต้สำนึกใหม่ ที่ไม่ไปปรับปรำ ไปตัดสิน ไปกล่าวโทษ กับตัวเราเอง ให้เราติดกับวนแล้ววนเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในเขาวงกต หาทางออกไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบเรา แบบแบบคนที่เลือกไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่มีทางเลือกหรือใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่มีโอกาสได้เลือก ลองดูซิว่าเราอยู่ในข้อไหน ใช้ชีวิตอย่างคนไม่มีทางเลือกข้อที่หนึ่ง ใช้ชีวิตอย่างคนที่เลือกไม่ได้ข้อที่สอง ใช้ชีวิตอย่างคนที่จำใจต้องเลือกข้อที่สามใช้ชีวิตอย่างคนที่เลือก ในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเราจะเลือกข้อใดล่ะ เราจะเลือกข้อไหนล่ะ ผมเชื่อว่าพวกเราจะเลือกข้อสุดท้าย ใช้ชีวิตอย่างที่เรา สามารถเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตได้ ทุกคนจะต้องเลือกแบบนี้ ส่วนสามข้อแรกใช้ชีวิตแบบไม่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 สามารถเลือกได้ใช้ชีวิตแบบจำเป็นต้องเลือกใช้ชีวิตแบบไม่รู้ว่าตัวเองได้เลือกไปแล้ว และเลือกในสิ่งที่เรายังไม่ใช่ไม่ใช่และเลือกในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาซะด้วยเลือกในสิ่งที่เราไม่ต้องการซะด้วยแต่เราได้เลือกไปแล้ว ทุกข้อที่ผมกล่าวมา มันคือการเลือกของเราทุกคน แต่รู้ตัวหรือไม่ก็ก็ตามแต่การเลือกที่สุดยอดที่สุดคือการเลือกแบบรู้ตัวแบบมีสติปัญญา การเลือกแบบเราสามารถรู้ว่าเรา ต้องการ สิ่งที่หัวใจต้องการเลือกตามในสิ่งที่หัวใจต้องการเลือกตามความรู้สึกที่แท้จริงที่มันทรงพลังและสุดยอด เราถึงพูดไงว่าวันนี้ เราจะต้องพลิก พลิกขั้วชีวิตพลิกชีวิตจากจุดที่ต่ำสุด เพื่อเข้าไปสู่ จุดที่สูงสุดหรือรุ่งโรจน์ของชีวิต ไม่มีใคร ในโลกใบนี้ไม่ปรารถนาที่จะเข้าถึงจุดสูงสุดของชีวิตที่รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล ไม่มีใครไม่อยากใช้ชีวิตอย่างวิจิตรการ ไม่มีใครอยากไม่ไม่อยากใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม ดังนั้นการ ปลดล็อก อันล็อกสามหกห้าโปรแกรมพิเศษ ที่ผมจะนำประสบการณ์หล่อหลอมชีวิตตลอดเวลากว่า หกสิบ ปีตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์จนถึงวันนี้ เพื่อถ่ายทอด ประสบการณ์ แห่งชีวิตที่เต็มไปด้วย ความมหัศจรรย์และล้ำค่า ให้กับพวกเราทุกคนอย่างไม่ปิดบัง ถ้าไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักชีวิต ก็จะใช้ชีวิตอย่างคนที่หลงทาง อย่างคนที่มืดมัวอย่างคนที่หลงผิดอย่างคนที่เสียเวลาอย่างคนที่ เสียโอกาส อย่างคนที่น่าเสียดายอย่างคนที่โชคร้าย แต่เมื่อไหร่ที่เราโชคดี และรู้ว่าเราเป็นคนโชคดีรู้ว่าเราเป็นคนโชคดีเราโชคร้ายเพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่โชคดีเพราะเราไม่เคยรู้ในความโชคดีของตัวเอง เราก็เลยกลายเป็นคนโชคร้ายไงล่ะ แต่วันนี้เรารู้แล้วว่า เราเป็นคนที่โชคดีเราเป็นคนที่โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรฟินเลย แล้วเราจะเก็บงำเอาไว้ทำไม ผมชอบพูดอยู่เสมอกับพวกเราทุกคนถ้าเราใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมได้เราจะใช้ชีวิตอย่างเหมือนเดิมไปทำไมถ้าเรารู้ว่าภายภาคหน้าในการอนาคตในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราจะประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีเป็นคนที่สุดยอดเป็นคนที่ ที่ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาเราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่ ที่อะไร ที่เฉยเมย ที่เฉยชาไปทำไมในวันนี้ เราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่สังกตายไปวันๆทำไมวันนี้เพราะเรารู้แล้วว่าชีวิตภายภาคหน้าของเราในอนาคตของเราจะเป็นชีวิตที่เราเจ๋งที่สุดยอดเยี่ยมที่สุด ดังนั้นถ้าเรารู้ตั้งแต่วันนี้ว่าเรามันทำมันได้เราลิขิตชีวิตของเราได้เรารู้ตั้งแต่วินาทีนี้ว่าเรา คู่ควร ที่จะได้รับโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตโอกาสที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตที่มันกำลังเหมือนพลุไฟที่ถูกจุดเพื่อเฉลิมฉลองในเทศกาลปีใหม่ในเทศกาลสำคัญเป็นพลุไฟ กำลังส่องสว่าง ที่พลุที่มันถูกจุดจาก พื้นพิภพแล้วก็วิ่งเข้าไปสู่กลางเวหาท้องฟ้าแล้วก็ระเบิดออกตุ้ม ชีวิตของเราก็เหมือนกัน มันเป็นความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบใหม่ การอันล็อกชีวิตการปลดล็อกระบบจิตใต้สำนึกใหม่ เป็นวิธีการที่ ที่สุดยอดและพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าเราจะได้พิสูจน์ จนกว่าเราจะได้รับผลลัพธ์จนกว่าเราจะได้ลองเรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งนี่คือเหตุผลสำคัญของ ช่วงเวลาตรงนี้ ที่เราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ที่จะหาวิธีการอัลกอริทึม ที่สุดยอดที่สุดระบบปฏิบัติการที่สุดยอดที่สุดมาใช้ กับชีวิตของเรา ที่เราเรียกว่าวิธีการใช้ชีวิต และเป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเป็นการใช้ชีวิตที่เราเติมเต็มได้ทุกๆวัน ทุกลมหายใจด้วยซ้ำ ทุกช่วงเวลาที่เราตระหนักรู้และและเข้าใจมัน เหมือนที่ผมใช้ชีวิตง่ายๆแค่หาบ้านที่อยู่ในธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เป็นบ้านเล็กๆในป่าใหญ่ เป็นหมู่บ้านที่รื่นรมด้วยป่า และทะเลสาบ และเป็นเป็นแค่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เราก็มีชีวิต ที่เป็นอิสระแล้วก็มีความสุขเกือบทุกวันหรือแทบทุกวัน ไม่ต้องไปไกลถึง เขาใหญ่ไปถึงปราจีนบุรีไป มีบ้านพักตากอากาศเพราะวันนี้บ้านของเราคือบ้าน ที่เป็นรีสอร์ทที่อยู่กลางป่าที่เราสร้างป่าขึ้นจากการปลูกต้นไม้ ที่เราสร้างความทรงจำมากมาย จากการเติมเต็มชีวิต ผมสร้างถ้ำเล็กๆ ซึ่งเป็นความทรงจำของการเดินทางไปนั่งสมาธิที่ภูเขาหิมาลัยที่ทิเบตติดต่อกันหลายปีบนเทือกเขา ที่สูงเฉียดฟ้าที่ปกคลุมด้วยหิมะแล้วเอาถ้ำที่เป็นความทรงจำนั้นมาสร้างอยู่บริเวณบ้าน ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่ของ วี ไอ พี ของผมคือนักเรียนพิเศษของผมที่จะเข้าไปนั่งฝึกฝนโดยการจูนจิตกับจักรวาลโดยตรงในถ้ำลี้ลับแห่งนี้ ที่จำลองมาจากหิมาลัย บนพรมแดนทิเบตเนปาลอินเดีย และผมก็ทำชีวิตทุกวัน ที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ที่ทำงานที่อยู่ห่างกันเพียงห้านาทีสิบนาที ด้วยการใช้ชีวิตเหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวกับ กับโลกใบนี้อยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติ ความรักและความรู้สึก ที่ดีงามทำให้หัวใจของเรากลับสว่างไสว ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราสัมผัสกับหัวใจของเราอย่างยอดเยี่ยมที่สุด นี่คือการปลดล็อกของผม ที่กำลังบอกพวกเราว่า เราสามารถทำได้ ในอัตภาพของเราไม่ใช่อัตภาพของการเป็น คนที่ต้องประสบความสำเร็จร่ำรวยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน หมื่นล้านแสนล้าน แค่เป็นคนที่สุจริตมีอาชีพเป็นครูเล็กๆเป็นโค้ชคนหนึ่ง ในโลกใบนี้ของผม บนโลกใบนี้ของผมเป็นโค้ชแค่โค้ชครูเล็กๆคนหนึ่งครูธรรมดาคนหนึ่ง ผมยังสามารถดีไซน์ออกแบบชีวิตได้เลย มีเวลาสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุการณ์โควิดแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปแคชเมียร์ นะพรมแดนปากีสถานอินเดียหลังจาก การ สิ้นสุดลงของไวรัส ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนหรือในเวลาอันสั้นนี้หลังจากวัคซีนได้ถูก แจกจ่ายและใช้ไปยัง มวลมนุษย์ทั้งมวล เราก็จะได้เริ่มต้นการค้นพบชีวิตหรือการแบ่งปันชีวิตหรือการเติมเต็มประสบการณ์ของการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดชีวิตนั้นได้รับการค้นพบไปนานละ คือการค้นพบตัวเอง ว่าตัวเองมีคุณค่าค้นพบตัวเองว่าเราต้องอัปเกรดชีวิตเราต้อง unlock จิตใต้สำนึก unlock ทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันถึงเรียกว่าหลักสูตร unlock สามหกห้า unlock จากความคิดเก่า unlock จากความเชื่อผิดผิด unlock จากสิ่งที่ทำให้เราติดยึดอยู่กับความคิดหรือความจริงที่มันเป็นแค่ความคิดของเราเพราะเราไปอยู่ในความคิดเราเลยไปเชื่อว่าความคิดคือความจริงเราจะ unlock มันออกมาหมดเลยแล้วก็ถอดรหัสหรือเรียกว่าสมการใหม่เหมือนเราถอดอะไหล่ของรถยนต์ทั้งคันออกมาแล้วก็ใส่ใหม่แต่เป็นอะไหล่ที่มีประสิทธิภาพที่สุดเพิ่มแรมให้กับโทรศัพท์จนทำให้แรมของโทรศัพท์ที่เราเพิ่มไป สาม สี่ ห้า แรมเนี่ยมันสามารถที่จะแปลสัญญาณหรือสร้างเครือข่ายของกระบวนการของการต่อวงจรได้อย่างมีประสิทธิภาพและฉับฉับพลันรวดเร็วที่สุด ทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการทางจิตที่เราเรียกว่า Unlock สามหกห้า ซึ่งมันจะเข้าไปถึงกระบวนการรีชาร์จจิตใต้สำนึกด้วย คือการต่อวงจรอย่างต่อเนื่อง เติมเต็มพลังชีวิตหรือชาร์จแบตเตอรี่ให้กับพลังงานของ ชีวิตหรือจิตใต้สำนึกของเราอย่างเต็มประสิทธิภาพ นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะรู้สึก กับชีวิตที่มัน ultimate หรือชีวิตที่มันเหนือกว่าเดิม อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม แล้วรู้ว่ามันสุดยอดได้เราก็ใช้ไปเถอะแต่ถ้าเรามีวิธีการหรือมีวิธีคิดหรือมีความเข้าใจหรือมีกระบวนการที่เราสามารถทำให้พฤติกรรมชีวิตของเราได้รับความสุขได้รับความสำเร็จได้รับสิ่งที่เราปรารถนาและเริ่มต้นทำมันตั้งแต่วันนี้ได้เราจะมัวรอช้าทำไมเราจะมัวรอให้เสียเวลาอยู่ทำไม เข้าใจตรงกันนะครับ กระบวนการของการตั้งรหัสรับจิตใต้สำนึกของการเข้าถึงจิตสำนึกใหม่ของการเรียนรู้ชีวิตในโลกยุค New Normal ของการจัดระเบียบโลกในวันนี้ อย่าล้อเล่นอย่าทำเป็นเล่น เวลาไม่ได้มีมากการเปลี่ยนแปลงของโลกในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบต่อผู้คนต่อสิ่งแวดล้อมต่อโลกและเราก็อยู่ใน กระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่หลวงนี้ด้วยในเวลานี้ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราก็คือ ลองรู้สึกกับชีวิตสิ รู้สึกกับชีวิตจริงๆไม่ใช่ชีวิตที่แค่มีลมหายใจ ไม่ใช่ชีวิตที่แค่อยู่กับความคิด ไม่ใช่ชีวิตที่แค่ถูกครอบงำจากสิ่งที่เราเชื่อหรือโลกหรือผู้คนที่กำลังป้อน ความเชื่อผ่านโซเชียลสาธารณะสังคมหรือการตัดสินหรือการให้ค่าคุณค่าที่เรากำลังได้รับจากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังจากสิ่งที่เรารู้สึก แต่ตอนนี้ลองกลับมาค้นพบอิสรภาพ ความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราพร้อมๆกัน เป็นความตื่นรู้ที่เราไม่ต้องร้องขอจากใครเป็นความตื่นรู้ที่เราไม่ต้องไปขโมยใครเข้ามาไม่ต้องไปก๊อปปี้ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร แต่เป็นความตื่นรู้ที่เรารู้สึก กับหัวใจและดวงวิญญาณของเราอย่างแท้จริงเป็นความตื่นรู้ที่เรารู้สึกศรัทธาและมีปัญญาในชีวิตของเราเป็นความตื่นรู้ที่เราไม่มีวันที่จะให้ใครมาจูงจมูก จูงจมูกเราเป็นการตื่นรู้ที่เราต้องหายใจด้วยตัวเองอย่างสง่างามเป็นการตื่นรู้ที่เราต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและกลับมาเคารพและนับถือจิตวิญญาณตรงนี้กลับมายอมรับตัวเองได้อย่าง หมดหัวใจ กระบวนการของการ อันล็อกจิตใต้สำนึกสามหกห้านี่แหละ คือคำตอบ ของกระบวนการแห่งการ ถอดรหัสลับชีวิตที่ผมจะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ที่เราเรียกว่าไม้ตาย สุดยอดของวิทยายุทธที่ฝึกปรือมากว่า สาม สี่สิบ ห้าสิบ ปีจนอายุหกสิบปีในวันนี้ให้กับพวกเราทุกคนแบบไม่มีการกักแบบไม่มีการปิดบัง แบบถ่ายทอดออกจากหัวใจจากใจสู่ใจจากจิตสู่จิต ให้กันแบบสุดหัวใจ ถ้าจะบอกตรงๆคือสอนแค่สามสิบคนในรุ่นนี้ และไม่แน่ใจว่าจะสอนหลักสูตรนี้อีกหรือไม่แต่สอนแบบสุดหัวใจในรุ่นนี้เพียงแค่สามสิบคนที่เราตัดสินใจ ที่จะมาเรียนในหลักสูตร จูนจิต อันล็อกสามหกห้า เพื่อเข้าสู่ระบบปฏิบัติการสุดยอดของชีวิต ในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป อย่า ลืม เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเพราะนั่นมันหมายถึงว่าคุณกำลังรอรับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ให้กับชีวิตของเราเช่นเดียวกัน วันนี้สิ่งที่ผมจะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งในวันที่พิเศษที่สุด คือผมขอยืนยันกับหัวใจของผม และ ขอ เชื่อมโยง ไปยังหัวใจของพวกเราทุกคน จากใจสู่ใจจากจิตสู่จิต ว่าถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกัน ถ้าเรามีความปรารถนาเดียวกันเจตจำนงเสรีที่จะมีชีวิตอย่างที่เป็นเลิศ มีชีวิตอย่างคนที่ไม่ขาดแคลนมีชีวิตอย่างคนที่อิ่มเต็มมีชีวิตอย่างคนที่ไม่โหยโหยหาและขาด และขาดแคลน เราจะเข้าสู่ปฏิบัติการอัจฉริยะนี้ Unlock สามหกห้าโปรแกรมจูนจิตอัจฉริยะเข้าสู่ ชีวิต ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุค New Normal คือคำตอบ สุดท้ายของพวกเราทุกคน และผมพร้อมนะครับที่จะเป็นโค้ช และครูทางจิตวิญญาณให้กับพวกเราทุกคนในประเทศไทยและทั่วโลก สวัสดีครับ